ตอนที่ 333 เจตนาสุดจะหยั่ง หิมะยังตกลงมา มีการคล้อยดึกทีละน้อย เหล่านายผู้เฒ่าทั้งหลายได้รับการจัดสรรจากลี่เจิ้งของหมู่บ้าน ให้พักอาศัยตามบ้านเรือนต่างๆล้วนพักผ่อนแล้ว ฟ่านเสียนไม่ได้ให้หงฉางชิงกับเหล่ามือกระบี่อยู่เวร เนื่องเพราะมันทราบว่าที่เบื้องนอกซ่อนอันตราย มือกระบี่ของตึกที่หกแม้ถนัดในการลอบสังหาร แต่ยังไม่มีวิธีจัดการกับศัตรูที่จู่โจมจากระยะไกล หมายถึงยิงธนูจากระยะไกลเนาะ ดังนั้นในสถานศึกษาอันกว้างขวางคงเหลือฟ่านเสียนคนเดียว ถึงแม้ไฟในกระถางยังเผาไหม้ ที่ข้างกระถางยังจัดเตรียมถ่านที่เผาจากต้นไผ่เอาไว้ แต่มีความรู้สึกว่าอุณหภูมิคล้ายลดลงกว่าเดิม ทุกที่ทางเงียบสงบ ฟ่านเสียนยื่นสองมือออกผิงไฟ เอียงศีรษะเล็กน้อย จิตใจเลื่อนลอยอยู่บ้าง พลันกล่าวว่า ข้าพเจ้าฟันกระบี่ออกไปแล้ว มันหยุดเล็กน้อย จากนั้นสรุปว่า แต่ว่าฟันใส่อากาศธาตุ แสงสว่างในสถานศึกษาเกิดความเปลี่ยนแปลงเล็กน้อย ไฟในเตาส่องต้องเงาร่างของฟ่านเสียน เงาร่างบนพื้นบิดเบี้ยวอยู่บ้าง ต่อจากนั้นคนชุดดำผู้หนึ่งเดินออกจากเงามืด นั่งลงที่ข้างกายของฟ่านเสียน คนชุดดำผู้นี้คืออิงจือหรือใต้เท้าเงานั่นเอง ฟ่านเสียนมองดูชายกลางคนหน้าซีดขาวผู้นี้แวบหนึ่ง จากนั้นยื่นส่งถุงสุราให้ อิงจือมองดูข้อมือของฟ่านเสียน มองดูถุงสุราในมือฟ่านเสียน ขบคิดแล้วสั่นศีรษะกล่าวว่า สุราทำให้ปฏิกิริยาของผู้คนเฉื่อยช้าลง ฟ่านเสียนดึงถุงสุรากลับมาดื่มสุราอึกหนึ่ง รู้สึกมีความเผ็ดร้อนสายหนึ่งไหลผ่านริมฝีปากจนถึงอวัยวะภายใน จึงหันเหหัวเรื่องว่า บุตรชายของเอี้ยนเสี่ยวอี้เรียกว่าอะไร ยิ่งจือ สั่นศีรษะกล่าวว่าเราไม่ทราบ จากนั้นกล่าวเสริมว่า ท่านตั้งฉายาให้มันได้ไม่เลว ฟ่านเสียนตั้งฉายามือธนูนั้นว่าธนูเล็ก ฟ่านเสียนกล่าวอีกว่าคนไม่อาจมีชีวิตที่ตึงเครียดเกินไป ธนูเล็กดอกนี้สมควรรับความเหน็บหนาวอยู่ข้างนอกไหนเลยกล้าจู่โจมอีก ยิ่งจือผงกศีรษะเห็นพ้อง ฟ่านเสียนยื่นส่งถุงสุราออกไปใหม่กล่าวว่าดื่มสักสองอึกเถอะข้าพเจ้าไม่ได้เข้มงวดเช่นเฉินผิงผิงในโลกนี้แม้มีผู้คนมากมายคิดคาบข้าพเจ้าแต่อย่างน้อยยังไม่ง่ายดาย ยิ่งจือขบคิดแล้วรับถุงสุราไปอมสุราไว้ในปากชั่วครู่ให้หลังใบหน้าที่ขาวซีดของมันปรากฏสีแดงซ่านสองวงคล้ายตัวตลกบนเวทีงิ้วดูไปน่ารักยิ่ง ฟ่านเสียนหัวเราะพลางกล่าวว่าหากว่าเราท่านเปลี่ยนสถานกันข้าพเจ้าคงไม่อาจทนทานรับความโดดเดี่ยวในความมืด ที่ผ่านมาข้าพเจ้านึกสงสัยหรือว่ายามปกติท่านไม่ต้องรับทานข้าวหรือดื่มน้ำ ขณะที่อารักขาเฉินผิงผิงหรือว่าฟ่านเสียนยิ่งจือจะไม่อยู่ห่างแม้สักก้าวเดียวดังนั้นฟ่านเสียนจึงถามคำถามนี้ อิงจือกล่าวเสียงอย่างเยือกเย็นว่าคนเราย่อมมีวิธีการของเรา ฟ่านเสียนสั่นศีรษะไม่กล่าวอะไรอีกวกกลับไปที่หัวข้อสนทนาตอนแรกว่า ท่านก็เห็นกระบี่ของข้าพเจ้าฟันใส่อากาศธาตุ ยิ่งจือ ขานรับว่าถูกแล้วใต้เท้ามันกล่าวด้วยน้ำเสียงที่ปราศจากความรู้สึกว่า หวังสือสันหลางบุรุษที่13แซ่หวังนั้นกล้าแข็งยิ่ง ฟ่านเสียนนิ่งเงียบงันไปมันย่อมทราบว่าหวังซีกล้าแข็งยิ่งกล้าแข็งจนสามารถเร้นกายเข้าใกล้สถานศึกษาโดยที่ตนเองกับอิงจือไม่ทันพบเห็นกล้าแข็งถึงขั้นที่เมื่อลูกธนูดอกนั้นยิงฝ่าอากาศมามันชิงขวางอยู่เบื้องหน้าฟ่านเสียนราวกับวิญญาณที่ล่องลอย เป็นเหตุให้ท่ากระบี่ของฟ่านเสียนฟันใส่อากาศธาตุหวังซียกธงสีเขียวต้านลูกธนูไว้ดูเหมือนเป็นท่า ท่วงท่าอันรวบรัดแต่ฟ่านเสียนล่วงรู้ถึงพลังที่แฝงมากับลูกธนูสีดำดอกนั้นเป็นอย่างดีหวังซียิ่งเคลื่อนไหวอย่างปลอดโปร่งยิ่งพิสูจน์ถึงขีดความสามารถของมันฟ่านเสียนหยิบแท่งเหล็กที่แทบเท้าขึ้นมาเขี่ยถ่านไฟในกระถางวุ่นวายปากกล่าวว่า ข้าพเจ้าดูมันไม่ออกหวังสือสันหลางผู้นี้กล้าแข็งจริงแต่ว่ามันรู้จักสะกดกลั้นผู้ที่จะรู้จักสะกดกลั้นย่อมต้องคิดการใหญ่ มันเลิกคิ้วขึ้นกล่าวว่าไม่ใช่สะกดกลั้นแต่ว่ามันไม่นำพาจากท่วงท่าลีลาในการสนทนาของหวังซีแสดงว่ามันไม่นำพาเรื่องราวมากมายไม่นำพาข้าพเจ้าพูดจาโจมตีไม่นำพาข้าพเจ้าจงใจหยามอัปยศหากว่ามันเป็นคนที่กระบี่สี่ทัศนาส่งมาเหตุใดจึงไม่นำพาถึงเพียงนี้เพียงแต่ไม่ใส่ใจจึงสามารถนำพาคนที่สังเกตจุดมุ่งหมายไม่ออกแสดงว่ามีปัญหาอยู่บ้างหวังสือสันหลางผู้นี้ที่แท้ต้องการอะไร ปัญหานี้กดดันจิตใจของฟ่านเสียนทีละน้อย มันไม่ชมชอบที่ปรากฏคนนอกวงผู้หนึ่งวิ่งเข้ามาในสถานการณ์ที่สับสนวุ่นวาย อิงจือพลันกล่าวว่าคนผู้นี้สมควรเป็นคนของกระท่อมกระบี่แต่ว่าไม่เพียงเป็นคนของกระท่อมกระบี่ฟ่านเสียนไม่เข้าใจเท่าใดแต่เชื่อมั่นในข้อสันนิษฐานของอิงจือ ศิษย์คนสุดท้ายที่กระบี่สี่ทัศนาฝึกอบรมออกมาเต็มไปด้วยความลึกลับจริงๆฟ่านเสียนทอดถอนใจกล่าวว่ารอจนมันฆ่าธนูเล็กดอกนั้นแล้วค่อยว่ากล่าวเถอะ ยิ่งจือกวาดมองมันแวบหนึ่งทราบว่านี่เป็นใบเบิกทางล่วงรู้ว่าฟ่านเสียนคิดหยิบยืมดาบฆ่าคนไม่ใช่ต้องการดูสีสันของดาบหากแต่ต้องการดูเจตนาของดาบ หากว่าหวังสือซันหลางเป็นการแสดงท่าทีของกระบี่สี่ทัศนาจริงเมื่อบุตรชายของเอี้ยนเสี่ยวอี้ตายใต้เงื้อมมือมันฟ่านเสียนก็สามารถนำไปขยายผลใหญ่โตอย่างน้อยความสัมพันธ์ระหว่างแดนสินหยาง <coughs> กับนครตงอีจะเกิดรอยร้าวขนาดใหญ่ขึ้น อิ่งจือกล่าวกระตุ้นเตือนว่าผู้อื่นไม่ล่วงรู้ว่าหวังสือซันหลางเป็นศิษย์คนสุดท้ายของกระบี่สี่ทัศนา ฟ่านเสียนอธิบายว่าหากว่ามันฆ่าธนูเล็กดอกนั้นข้าพเจ้าจะให้ผู้คนทั้งแผ่นดินล่วงรู้ว่ามันเป็นศิษย์คนสุดท้ายของกระบี่สี่ทัศนาอิ่งจือเงียบงันชั่วขณะจึงกล่าวใต้เท้าฉลาดหลักแหลมยิ่งแต่ว่าประโยชน์ข้อนี้อาจยังไม่พอ ฟ่านเสียนเข้าใจความหมายของมันการลากดึงกระบี่สี่ทัศนาเข้ามาจะสร้างความโกรธแค้นแก่นครตงอีถึงแม้ว่าฟ่านเสียนตลอดจนราชสำนักชิ่งจะคุ้นกับการป้ายความผิดให้กับกระบี่สี่ทัศนาแต่ตอนนี้เมื่อกระบี่สี่ทัศนาแสดงความจริงใจต่อฟ่านเสียนการใช้ความจริงใจส่วนนี้ทำลายความสัมพันธ์ของแดนสินหยานกับนครตงอีออกจะน่าเสียดายอยู่บ้าง ฟ่านเสียนกวาดมองอิ่งจือแวบหนึ่งกล่าวช้าๆว่าเรื่องของนครตงอีข้าพเจ้าจะเชื่อฟังท่านท่านยังคุ้นเคยกว่าข้าพเจ้า อิงจือรับคำคาหนึ่งจากนั้นกล่าวว่าหลังจากนี้อีก5 วันหิมะจะตกหนักเหมาะกันยิงจู่โจม ควรระมัดระวังกว่านี้ฟ่านเสียนกล่าวถามว่าทัพทมิฬดำอยู่ห่างจากพวกเราเท่าใดอยู่ห่าง10 ลี้ฟ่านเสียนนิ่งเงียบงันไป ภายใต้ดินฟ้าอากาศเช่นนี้ปรากฏยอดฝีมือยิงธนูผู้หนึ่งติดตามขบวนรถแต่ไกลนับเป็นความยุ่งยากประการหนึ่งดีที่มีทัพทมิฬดำคอยกวาดล้างฝ่ายตรงข้ามไม่สามารถจัดกองทัพจู่โจมได้หากคิดจัดทัพสังหารฟ่านเสียนต้องกำจัดเป้าหมายให้สิ้นซากไม่ทิ้งหลักฐานใดนำเสนอต่อในวังต่อให้เป็นทัพแกร่งที่สุดของรัฐชิ่งก็ไม่มีปัญญาเข่นฆ่าล่าล้างทัพทมิฬดำทั้ง500 นายให้หมดสิ้นโดยไม่มีคนรอดชีวิตไปได้ ฟ่านเสียนขมวดคิ้วกล่าวว่าข้าพเจ้าไม่เข้าใจว่าเหตุใดจึงเลือกโจมตีข้าพเจ้าบนเส้นทางกลับมหานคร ฝ่ายตรงข้ามสมควรทราบว่ามีโอกาสสัมฤทธิ์ผลไม่มากนัก มันกล่าวอย่างครุ่นคิดว่าบุตรชายของเอี้ยนเสี่ยวอี้แม้อายุยังเยาว์แต่ก็ไม่หลงลำพองถึงเพียงนี้จึงถูกต้อง ยิ่งชื่อกล่าวช้าๆว่าอาจบางทีมันมีเหตุผลที่ต้องลงมือ จากนั้นขันอาสาว่าเราจะไปฆ่ามัน ฟ่านเสียนครุ่นคิดดูแล้วส่ายหน้าช้าๆกล่าวว่าไม่ทราบว่าที่ข้างกายมันยังมีผู้ใดพวกเราทั้งสองอยู่รวมกันปล่อยให้หวังสือซันหลางลงมือทุกประการคำนึงถึงความปลอดภัยเป็นสำคัญสิ่งมีชีวิตที่เรียกว่ายอดฝีมือยากจะรวบรวมได้10 กว่า 20 คน หากว่ามีเพียงไม่กี่คนพวกเรายังต้องหวั่นวิตกไป ฮิงจือใช้สายตาที่ประหลาดวิกลมองดูมันไม่กล่าวว่ากระไร ฟ่านเสียนเงยหน้ามองดูคานหลังคาของสถานศึกษาที่มีหยากไย่ใยแมงมุมรอบทอดถอนใจคำนึงค่ำคืนลมหิมะเช่นนี้มันไม่กล้าจัดกำลังของตนเองจู่โจมตอบโต้กลับไปเพราะว่า 2-3 ปีมานี้สมาธิจิตใจของมันเกิดช่องแตกแห่งหนึ่งเป็นลูกธนูดอกนั้นและคันธนูคันหนึ่งเป็นคันธนูลูกศรของเอี้ยนเสี่ยวอี้จบกระทั่ง2 ปีให้หลังของวันนี้ฟ่านเสียนยังรู้สึกถึงกลิ่นอายของความตายซึ่งแผ่ซ่านจากหอมมุมของเมืองพระราชวังพลังอันดุร้ายที่แฝงมากับลูกธนูยังสั่นสะท้านจิตใจของมันไม่คลายลูกธนูที่ยิงจากหน้าสถานศึกษานั้นกระทันหันเกินไปไม่มีเหตุผลเกินไปดังนั้นฟ่านเสียนหวั่นวิตกว่านี่เป็นหลุมพรางประการหนึ่งหลุมพรางที่ล่อลวงตนเองหรืออิ่งจือไปในดงไม้เพื่อจู่โจมสังหาร ปีนี้เอี้ยนเสี่ยวอี้ก็ได้รับพระราชโองการให้กลับเข้ามหานครตามรายงานของสำนักตรวจสอบบอกว่ามันยังอยู่ระหว่างทางยังไม่เข้าสู่มหานครแต่ผู้ใดทราบว่าระหว่างทางเป็นเส้นทางสายใดใช่เป็นเส้นทางที่ตนเองเดินทางกลับมหานครหรือไม่ ฟ่านเสียนเขี่ยถ่านไฟในกระถางวุ่นวายความคิดคำนึงล่องลอยไปยังดงไม้ที่สุมคลุมด้วยหิมะนอกหมู่บ้านตั้งแต่แรก ขณะที่ไฟในกระถางค่อยๆอ่อนโทรมลงมอดดับไปทีละน้อยทีละน้อย เข้านอนเถอะฟ่านเสียนทอดถอนใจในความมืดลุกขึ้นตบตะโพกกระชับเสื้อคลุมหนังสุนัขจิ้งจอกผลักประตูของสถานศึกษาออกลมหิมะก็พัดกรูเข้ามาทำให้มันต้องหยีตาลงแต่ไม่ปรากฏลูกธนูยิงจู่โจมมาฟ่านเสียนกลับบังเกิดความผิดหวังอยู่บ้าง วันที่สองขบวนรถเหยียบย่างสู่ทางหลวงทางทิศเหนือของเขตอิงโจวมุ่งหน้าสู่มหานคร เนื่องเพราะเหตุการณ์เมื่อคืนมาตรการป้องกันของขบวนรถเพิ่มความเข้มงวดกว่าเดิมขบวนมือกระบี่ของตึกที่6แบ่งกำลัง3คนปลอมตัวเป็นพ่อค้าฝ่าลมหิมะออกเดินทางพอจับตาดูบุคคลที่น่าสงสัย ฟ่านเสียงยังออกคำสั่งให้ทัพทมิฬดำที่คุ้มกันส่วนหัวและท้ายของขบวนรถจำนวน500นายเข้าใกล้ขบวนรถกว่าเดิมจนได้เสียงกีบม้าอย่างเลือนรางเพื่อความมั่นใจในความปลอดภัย ระหว่างทางปรากฏบุคคลที่แฝงกลิ่นอายของชาวยุทธจักรอยู่ในเพิงน้ำชาในเหลาสุราและในโรงเตี๊ยมและหน้าจุดรับส่งข่าวสารของทางการจับตาดูขบวนรถของฟ่านเสียนแต่ไกลหน่วยสอดแนมและมือกระบี่สำนักตรวจสอบบังเกิดความตื่นตัวรายงานต่อฟ่านเสียนแต่ฟ่านเสียนเพียงผงกศีรษะรับไม่มีปฏิกิริยาอันใด ขณะจะออกจากเขตอิงโจวปรากฏสตรีสาวแขนขาดข้างหนึ่งยืนรออยู่ข้างทางขวางขบวนรถเอาไว้ขอเข้าพบแต่เท้าทีซือ ฟ่านเสียนอนุญาตให้นางเข้าพบทางหนึ่งจิบน้ำชาทางหนึ่งมองดูสตรีสาวซึ่งมีรูปเค้าความงามนางนี้ด้วยความกระตือรือร้นสนใจ สตรีสาวคุกเข่าลงในตัวรถกล่าวด้วยความยำเกรงหนึ่งส่วนและหวาดหวั่นหนึ่งส่วนว่าผู้น้อยคำนับใต้เท้าฟ่านเสียนผงกศีรษะรับโบกมือกล่าวว่ากวนอู่เม่ยลุกขึ้นกล่าววาจากวนอู่เม่ยซึ่งเป็นนางโจรอันอื้อฉาวในเขตอิงโจวมีศักดิ์เป็นเปี่ยวเม่ยลูกพี่ลูกน้องที่เป็นหญิงของเซี่ยซิเฟยรับคำคราหนึ่งลุกขึ้นอย่างนอบน้อมนางต้องงอตัวเล็กนางต้องงอตัวลงศีรษะจึงไม่ชนกับหลังคารถแสดงว่าสูงมาก ฟ่านเสียนยกมือนวดเฟ้นหว่างคิ้วกล่าวถามว่าพบเห็นอันใดหรือไม่ถึงแม้ว่าสำนักตรวจสอบวางเครือข่ายกระจายไปทั่วแผ่นดินแต่หากคิดเสาะหาคนที่แฝงตัวอยู่ในเมืองต้องสู้ค่ายพักที่หยั่งรากอยู่ในชุมชนเช่นค่ายน้ำแดนเจียงหนันไม่ได้ ไม่ว่าโรงเตี๊ยมใดรับตัวแขกเรือใดร้านรถไหนส่งตัวผู้โดยสารไปที่ใดค่ายน้ำแดนเจียงหนันล้วนสืบทราบได้ กวนอู่เม่ยบรรยายสรุปสถานการณ์ในระหว่างนี้จากนั้นกล่าวว่าเพียงสืบทราบว่ามีคนผู้หนึ่งพกพาห่อผ้าขนาดใหญ่ออกเดินทางแต่ว่าพี่น้องในค่ายสะกดรอยตามมันไม่สำเร็จเมื่อ2 วันก่อน หายสาบสูญที่เนินตระกูลฟู่รู้จักทิศทางไปของมันสมควรไปยังมหานคร ฟ่านเสียนนิ่งเงียบงันครุ่นคิดขึ้นดูท่าธนูเล็กเป็นบุคคลอันเข้มแข็งเดินทางเพียงลำพังมาฆ่าตนเอง มันสนทนาอีกหลายคำก็บอกให้กวนอู่ไม่ลงจากรถขบวนรถออกเดินทางต่อดินฟ้าอากาศเป็นไปตามที่อิงจือพยากรณ์ไว้หลายวันให้หลังยังปรากฏหิมะปลิวโปรยไม่หยุดหย่อนเกล็ดหิมะบัดเดียวใหญ่บัดเดียวเล็กบดบังสายตาผู้คนครอบงำจิตใจผู้คน ตลอดรายทางปลอดภัยไร้เรื่องราวมาถึงเขตอุ้ยโจวซึ่งอยู่ทางตอนบนของแม่น้ำอุ้ยเหอที่นี่เป็นเขตปกครองสุดท้ายทางใต้ก่อนเข้าสู่มหานครตัวเมืองไม่ใหญ่โตแต่เจริญรุ่งเรืองเพียงแต่ราชสำนักกำหนดเวลากลับไว้แล้วถึงแม้ว่าหีบเงินของฟ่านเสียนยังอยู่ระหว่างแม่น้ำใหญ่กับอุ้ยเหออยู่ภายใต้การคุ้มครองส่งของทัพเรือซาโจแต่มันไม่อาจชักช้าเสียเวลาไป ดังนั้นวันที่สองมันก็ออกจากเขตอุ้ยโจวตอนนี้มันเปิดเผยศักดานะทั้งให้เขตอุ้ยโจวจัดกำลังมา100 นายทั้งเขตอุ้ยโจวกลัวใต้เท้าท่านนี้เกิดเรื่องใดย่อมจัดกำลังให้ตามที่ร้องขอขบวนที่มีขนาดใหญ่โตขึ้นเดินทางขึ้นเหนือ1 วันจนออกจากเขตพื้นที่อุ้ยโจวเข้าสู่เขตปกครองของมหานคร ฟ่านเสียนยืนอยู่บนรถม้าเหลียวหน้ามองเห็นจิงเคอร์ที่สวมหน้ากากสีเงินยืนอยู่บนเนินเขาต่ำเตี้ยทางด้านหลัง กำลังจ้องมองตนเองอยู่จึงผงกศีรษะคราหนึ่ง จิงเคอร์พลิกตัวขึ้นมากำมือขวาเป็นหมัดทับม้า500 นายคล้ายดาบสีดำเล่มหนึ่งตัดผ่านความเงียบสงบของสันเขาเตรียมเดินทางกลับค่ายที่มั่นของทัพทมิฬดำซึ่งอยู่ห่างไป40 ลี้ นี่เป็นกฎตายตัวของราชสำนักชิ่งทัพทมิฬดำเป็นกองกำลังที่ฮ่องเต้พระราชทานให้กับเฉินผิงผิงแต่เพื่อรักษาศักดิ์ฐานะพิเศษของสำนักตรวจสอบจึงมีคำสั่งห้ามไม่ให้เข้าสู่เขตปกครองของมหานครลุกล้ำเข้าไปหนึ่งก้าวมีโทษถึงประหารไม่มีการอภัยละเว้น ฟ่านเสียนมักครุ่นคิดรู้จักกฎเหล็กข้อนี้แสดงว่าฮ่องเต้เจ้าชีวิตแม้เชื่อมั่นพระองค์จนถึงกับหลงพระองค์เองหาใส่พระทัยกับการกบฏอันใดแต่เกรงว่าส่วนลึกของพระทัยทรงทราบดีว่า หอยขายหอยมา รถเร่ขายหอย <laughs> ถึงไหนแล้วเนี่ย นี่ป่ะ ส่วนลึกของพระทัยทรงทราบดีว่าหากคนบุญหนักศักย์ใหญ่ของรัฐชิ่งหากคิดก่อกบฏถือว่าคนขาเป๋น่ากลัวที่สุดหมายถึงเฉินผิงผิงเนาะถึงแม้ฮ่องเต้ไม่ทรงเชื่อว่าคนขาเป๋จะก่อกบฏแต่ในฐานะราชันพระองค์ต้องระวังป้องกันล่วงหน้า พอเข้าสู่เขตปกครองของมหานครทางหลวงขยายกว้างขึ้นดงไม้บางตาลงผู้คนสัญจรเพิ่มมากขึ้นลมหิมะค่อยเบาบางหิมะที่สุมคลุมเว่เริ่มละลายกลีบม้าเหยียบย่ำดินโคลนที่ชื้นแฉะทำให้ขบวนรถรุดหน้าด้วยความยากลำบากกว่าเดิมแต่คนก็สามารถตรวจสอบจิตใจผ่อนคลายเมื่อเข้าสู่มหานครสมควรไม่มีผู้ใดกล้าจู่โจมสังหารกลางวันแสกๆฟ่านเสียนแม้เป็นคนที่รอบคอบระมัดระวังก็ไม่มีข้อยกเว้นนับแต่รัฐชิ่งตั้งเป็นประเทศต้นมาถึงแม้ว่าฝ่ายทหารมีคนมักใหญ่ฝ่ายสูงยังไม่มีผู้ใดกล้าก่อวอร์ดในละแวกมหานครที่เบื้องหน้าปรากฏเป็นหุบเขาเล็กๆแห่งหนึ่งหิมะเคล้าโคลนกดทับต้นไม้ที่เขียวจีรังกดทับจนกิ่งไม้ต่ำลงน้ำแข็งเกาะตัวราวมังกรฟ่านเสียนเลิกม่านหน้าต่างอันหนาหนักมองดูหุบเขาเบื้องหน้าพบว่าบนเขาปราศจากก้อนหินอันใดที่ห่างไปเป็นกำแพงเมืองอันสูงตระหง่านคล้ายสัตว์ประหลาดตัวหนึ่งกดดันผู้คนแทบขาดใจฟ่านเสียนยิ้มออกมาในที่สุดกลับมาถึงมหานครแล้วลูกธนูที่ยิงออกมาโดยไร้เหตุผลของธนูเล็กดอกนั้นเป็นเหตุให้ตนเองตื่นเต้นตึงเครียดไปหลายวันดูท่าการบำเพ็ญของตนเองยังไม่เพียงพอทันใดใบหูของมันสั่นสะท้านได้ยินในภูเขาดงไม้เบื้องหน้ามันเกิดเสียงคมอาวุธแทงใส่เลือดเนื้อดังฉึกใหญ่นั่นเป็นเสียงอิงจือลงมือต่อจากนั้นได้ยินเสียงหน้าไม้ขดลวดดังขึ้นฟ่านเสียนกูร้องเสียงแหลมเล็กยื่นมือตะบกคว้าคนขับรถที่เบื้องหน้าขึ้นพร้อมกับเสียงกูร้องของมันขบวนรถที่เคลื่อนรุดหน้าพลันหยุดชะงักลงบนภูเขาต่ำเตี้ยปรากฏลูกธนูขนาดใหญ่ดอกหนึ่งแหวกฟ้าอากาศบังเกิดเป็นเสียงระคายโสดยิงใส่รถโดยสารของฟ่านเสียนคนขับที่หน้ารถส่งเสียงร้องคำหนึ่งดิ้นหลุดจากมือของฟ่านเสียนขวางอยู่เบื้องหน้าของฟ่านเสียนฟ่านเสียนแม้มีปฏิกิริยารวดเร็วแต่ลูกธนูขนาดใหญ่เท่าแขนคนยังปักฉึกใส่หน้าอกท้องน้อยของคนขับรถบุปผาโลหิตและอวัยวะภายในฉีดพุ่งออกมาตับไตไส้พุงกระเซ็นใส่ผนังรถลูกธนูที่ยิงจากหน้าไม้แกร่งทะลุร่างออกมาตรึงซากศพของคนขับรถอยู่ข้างกายฟ่านเสียนฟ่านเสียนหน้าเคร่งเครียดเย็นชายกมือตบผนังรถบังเกิดเสียงแกรกหลังม่านหน้าต่างปรากฏแผ่นไม้แผ่นหนึ่งเลื่อนลงมาปิดผนึกตัวรถเอาไว้ต่อจากนั้นบังเกิดเสียงลูกธนูแหวกฝ่าอากาศอันสยองขวัญดังขึ้นในหุบเขาชุบชุบจบตอนนะครับขอบคุณครับอย่าลืมกดติดตามกด Subscribe กดไลค์กดแชร์นะครับ